สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ผมก็เอาเจ้าม้าบินนะครับ มาออกหมาย อีกครั้งนะครับ เป็นหมายที่ยังไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะครับ หมายนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็มา ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าม้าบินทำได้แล้วนะครับ แม่ลุ้นมากเลยครับตัวนี้เพราะว่าลงมาแล้วทำท่าทางเหมือนจะกลัวกล้องหรือว่ากลัวพะเนียดก็ไม่รู้นะครับ ลงมาทีแรกแล้วก็บินขึ้นไป ลงมารอบสองก็วิ่งกลับหลายรอบเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะ ยอมเดินเข้ามาเหยียบเลยนะครับลุ้นมากเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ เสร็จเจ้าม้าบินจนได้ครับ นี่ก็เป็นแต้มที่11ของเจ้าม้าบินแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับนกตัวนี้ลงมา ไม่คูเลยครับ แต่ว่า ทำท่าเหมือนจะเข้าตีด้วยนะครับ ตอนแรกที่เพิ่งจะลงมานี่ไม่กล้าเข้าใกล้พะเนียดเลยนะครับ ก็นึกว่าจะไม่หมานซะแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเจ้าม้าบินก็เอาจนได้ครับ แต้มที่11ของเจ้าม้าบินแล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ก็ ตะเกียบก็ไม่ได้ติดอะไรมากมายนะครับ ลงมาก็ไม่คูเลยนะครับนกตัวนี้ แต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เอาอยู่ครับ ตอนแรกก็ แอบ น้อยใจถอดใจแล้วนะครับ ว่าคงจะไม่เข้ามาเหยียบแน่นอน เพราะว่า เดินมาแล้วก็วิ่งกลับ เดินมาแล้วก็วิ่งกลับ แต่เอาไปเอามาก็เดินมาเหยียบจนได้ครับ แข้งก็สวยพอใช้ได้ครับ กล้องก็ไม่เคยจะโฟกัสเลยนะครับ จะโฟกัสแต่ฉากไกลฉากหลังนู่น ไอ้ที่เราต้องการนี่ไม่โฟกัสเลย ครับผมก็ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ